ไอซ์
อ๋อครับ
เดีย
ไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
ไม่ได้กิ๊กกันครับผมก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ไม่งงครับเพราะว่าก็อยู่ที่กองกันก็เหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่แล้วไม่ได้สนิทมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ทำงานด้วยกันหรือบางทีก็ได้ชวนพี่ไอซ์มาแบบเล่นกีฬาอะไรด้วยกันที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยบ้างครับผมมีปรึกษากันอะไรเงี้ยเป็นปกติครับไม่คุยเลยครับเหมือนกับรู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออ มีการเจอ
ไม่เกรงครับไม่เกรงเจอกันเพิ่งเจอกันมาล่าสุดนี่เองฮะ
อืม
ก็แบบคุยทำงานกันปกติเลย
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็แล้วแต่เขากัน มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะใช่ค่ะ
เออ
ใครเล่นด้วยกันมันก็ต้องคุยกันอยู่แล้วไม่หนูไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วค่ะ
จิ้นหมดโปรแล้วอะไร
ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้ว มันก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะเนาะเรื่องนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องของบุคคลภายนอกที่ให้สถานะเรามากกว่าในเรื่องของ อย่างนั้นนะครับจริงเราก็ ข้างหลังเราก็ปกติทุกอย่างครับผม
แสดงว่าพี่บ้าน
ทุกอย่างที่พี่ณเดชน์พูดคือถูกต้องหมดเลยค่ะ ก็จริงๆทุกวันนี้ที่เราทำกันก็คือทำไปตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรเป็นพิเศษ